บนดอยมีดาวอยู่ไกล ผม
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมาส่งงานให้กับคุณบันทิตนะครับ ผมก็ออเดอร์เข้ามาเป็นตัวครอสนะครับ ผมเข้า1ออก2นะครับผมตัวนี้ลูกค้านำไปแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของกลางแหลมไม่พุ่งนะครับ อัดแล้วเบลออัดแล้วแตก เบสไม่แน่นไม่กระชับไม่หนักนะครับ เบสไม่ตรงกับตู้อะไรพวกนี้นะครับ แก้ได้หมดเลยนะครับนะ เดี๋ยวลอง test เสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะส่งนะครับรบกวนลูกค้าใส่หูฟังนิดนึงนะ เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ ความถี่ต่ำๆถ้าเปิดกับโทรศัพท์มือถืออาจจะฟังไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวลองฟังดูครับ
ไอ้เหล่าเช็คเรียนเก่ง
อันนี้ผม test ไม่ผ่าน pre นะ
เป็นปราดก็โตเต็มหนุ่มเอาของดอยแล้วไปขายที่ลุ่มของดอยเอาไปขายที่ลุ่มมอเตอร์ไซค์ละขี่ไปในเมือง
Power เปิด full range เลยนะครับ
ไปในเมือง มอเตอร์ไซค์เราเช็คเก่าเก่าใครเราจะคิดว่ามาละวิ่งได้ ไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายเอาไฟฉายมาทำเอาแทนมาโคนหน้ามันก็ไม่มี มาโคนหลังก็จะหวังว่าจะมี ไม่มีมันก็เป็นผลดี ผลดีต้องมาติดขี่โคนบอกนั่งเกียร์ถอยนั่งโหนเลยละกระติดกระตุกกระตุก
เบสนุ่มๆแน่นๆนะครับ หรือชอบกระแทกก็หมุนไปเลย
มากระตุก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 กระติด กระตุกกระติดก็มันก็ติดไว้แล้ว ไฟแดงมีทิศตรีกว่า ปีหน้าก็อาจจะได้สีโตเห็นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ร้องโอ้โห โอ้โหโอ้โหต้องขอใบขับขี่เหล่าเช็คนั้นเป็นคนปราดเปรื่องรู้เรื่องใบไม้อย่างดีแต่ใบที่ไหนทิตรีว่าใบขับขี่มันเป็นยังไง อาบอกแต่สิอาโต้นเป็นจะได้ อาบอกแต่สิอาเดะใบมาฝาก อาบอกหน่อยสิว่าต้นเป็นอะไรยังไง ถ้าบอกหน่อยสิจะได้ไปมาฝาก โอ้ไฟมันเป็นแบบไหนเนาะคือไฟกัญชาไหมคือไฟกัญชาแล้วมีเรื่อง
เราแก้ปัญหานะครับสมมติว่า อยากได้นุ่มก็เปิดนุ่มได้เลยนะครับนะ หรือว่าอยากได้นุ่มปนแข็งนะครับ หรือว่าอยากได้หัวกระเดื่องแน่นๆจุกๆนะครับ ผมก็หมุนได้เลยนะครับนะ แล้วแต่ลูกค้าชอบความถี่ไหน เพลงแนวไหนประมาณไหนก็หมุนหาความถี่ได้เลยนะครับนะ ตัวนี้นะครับผมเสนอราคาอยู่ที่ 1,790 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะครับผมไม่สะดวกโอนเงินไปเก็บปลายทางได้นะครับผมมีค่าบริการเพิ่มเติมอยู่อีกนิดหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันมากๆนะ เดี๋ยววันนี้ก็ จากลากันเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ